ลูกนี้จบขึ้นมาโอ้โหตังใส่คาเลยครับเรามาดูครับลูกนี้ครับ <coughs> โอ๊ตพังงาเข้าวงมาครับจะขึ้นคุมโซนให้กับทีมอัสสัมชัญครับผมใบแรก ลูกนี้ จบขึ้นมาครับโอ๊ตพังงาตึบโอ้โหลูกนี้ drop ลึกล้นแก่นไปฮะ เอาครับไปได้นี่ถือว่าเปิดโซนค่อนข้างที่จะห่างเลยนะฮะ เอาครับเรามาดูครับลูกนี้เก้าสิบเก้าสระบุรีครับเขตอุดร ลูกนี้จะขึ้นมาเปลี่ยนได้หรือเปล่า แล้วจะอยู่ตรงไหนเข้าวงมาครับลูกนี้ ลูกนี้เขตอุดรจบขึ้นมาตึบ โอ้โห ใบนี้ ขึ้นคุมโซนได้ดีแล้วก็เปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ครับผมแต่ลูกที่ขึ้นมาเนี่ยไปอยู่หลังแก่นนะ โอ้โหแล้วโอ๊ตพังงาสั่งตังมุกดาหารตีเลย ลูกนี้จบขึ้นมาโอ้โห ตังใส่คาเลยครับแล้วเก็บสองแต้มในสนามให้กับทีมอัสสัมชัญไปได้ลูกนี้ ยกขึ้นมาปังโอ้โหแล้วใส่คาเลย สองแต้มในสนามเป็นของทางด้านอัสสัมชัญนะฮะ โหเจอตีหนักหน่วงเลยครับเอาครับเรามาดูครับเขตอุดรลูกนี้จะเล่นยังไง เจาะขึ้นมาอีกหนึ่งใบตึบแล้วลูกนี้ขึ้นคุมโซนได้ดีแล้วเปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ครับผม เอาครับเรามาดูฮะลูกนี้ครับทางด้านทีมของอัสสัมชัญครับเข้าวงมาครับตังมุกดาหาร จบขึ้นมาแล้วใส่ใบที่สองไปคาด้วยฮะแล้วเก็บสองสามแต้มในสนามไป โอ้โหตังโคตรแม่นนะวันนี้ ตีติดครับผมสองใบรวดเลย นะ ตีหยอดหยอดมาแล้วใส่คาเต็มใบเลยฮะเรามาดูเขตอุดรลูกนี้เข้าวงมาจะขึ้นคุมโซนอยู่ตรงไหนแล้วจะขึ้นไปเปลี่ยนอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับเขตก็ขึ้นเปลี่ยนอย่างเดียวฮะ ตึบโอ้โหลูกนี้เขตดอกมาลึก แล้วหลุดออกไปครับแล้วเหมือนจะเสียสองแต้มอยู่ด้วยฮะ ทำให้พี่หนึ่งสระบุรีเนี่ยจะต้อง มาขึ้นคุมโซนแทนนะผมลูกนี้ ไม่รู้ว่าขึ้นมาตัดถึงสองหรือเปล่านะ เขาจะเล่นยังไงครับลูกนี้ เข้ามา ลูกนี้พี่หนึ่ง จะขึ้นคุมโซน จู่ตรงไหนครับตึบแล้วลูกนี้พี่หนึ่งคุมคุมโซนได้ดีแล้วเปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มในสนามให้กับทางด้านเก้าสิบเก้าสระบุรีไปได้ครับผม เอาครับเรามาดูลูกนี้ครับตังมุกดาหาร ตีโดน รับสองตีติดโอ้โหลูกนี้เลยไปครับตีโดนรับสองตีติดรับสามแต่ใบนี้น้ำหนักเนี่ยค่อนข้างที่จะเลยไปนะครับ ตัวโอ้โหแต่ลายตรงดีฮะ แต่น้ำหนักนี่เลยไปนะเรามาดูว่าโอ๊ตพังงาจะตีโดนหรือเปล่าตีโดนรับสองตีติดรับสามครับ หนี พังงา จกขึ้นมาแล้วใส่โดนเหมือนกันครับผมหนึ่งสองแต้มเนี่ยน่าจะได้ฮะ เอาครับลูกนี้ทางด้าน พี่หนึ่งสระบุรีครับจะเล่นยังไงครับผมในสนามตอนนี้เนี่ยเสียอยู่สองแต้ม เอาครับเข้ามาครับลูกนี้ จบมาครับตึบ โอ้โหลูกนี้ขึ้นมาแล้วพิงขึ้นมาพิงลูกของทางด้านอับสำชันแล้วเปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ครับลูกนี้ถือว่ามีความโชคดีอยู่ด้วยนะฮะ ขึ้นมาใบนี้นี่พิงเลยแล้วตียากด้วยนะตีต้องตีอยู่ <coughs> กะเหลี่ยมนิดนึงฮะ เอาครับเรามาดูครับอดพังงาลูกนี้ ตีโดนรับสองตีติดรับสามครับ เข้ามา โอ๊ตพังงา จุกขึ้นมาแล้วตีโอ้โหตีติดแล้วแบ็คเก็บมาแบ็คกลับมาแก่นครับผมใบนี้โอ๊ตพังงา ยกขึ้นมาครับ ปังโอ้โหแล้วกลับมาหาแก่นได้สามแต้มในสนามครับตอนนี้ <coughs> อ่าครับเรามาดูครับใบสุดท้ายของเก้าสิบเก้าสระบุรี พี่หนึ่งลูกนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ากดดันนะซึ่งพลาดไม่ได้ไงมันเสียสามแต้มอยู่ฮะ ต้องดูจุดตกดีๆทำมุมดีๆครับเข้ามาพี่หนึ่ง ลูกนี้ จบครับ ตึบแล้วลูกนี้พี่หนึ่งก็ไม่พลาดครับผมเก็บหนึ่งแต้มให้กับทีมเก้าสิบเก้าบุรีไปได้ครับผมโอ้โห เก้าสิบเก้าสระบุรีได้หนึ่งแต้มครับตอนนี้สกอร์เลื่อนเป็นสี่ต่อหนึ่ง